สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องราง ลูกแก้วแม็กมาโลซูเปอร์นะครับผมความสามารถของจี้เนี่ยนะทุกโอกาสตัวต่อของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 50 เปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดที่2ขั้นนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาส 55 เปอร์ที่เราจะได้แลนด์มาร์กด้วยนะถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์นะครับใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส 45 เปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถวที่นี้เนี่ยมีชาร์จโล่ทองมีโดรนก๊อปปี้แล้วก็มีขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถวนะครับ ผมเนี่ยจะเล่นกับ ตำนานราชินีผีเสื้อไอริสนะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะลูกแก้วแม็กมาโลซูเปอร์นะครับออฟเนี่ยเป็นออฟกันวิกนะ ที่2นะครับก่อลอยฟ้าหลุมดำที่นี้มีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็วาร์ป มีสร้างหลุมดำเชื่อมต่อส่วนออฟเนี่ยเป็นออฟสลับหลุมดำนะครับผม จีที่3นะครับหมวกราชาที่ถูกเนเทศที่นี้เนี่ยเป็นหมวกคุมเสามีป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้2ครั้งมีเนเทศใช้ได้2ครั้งออฟเนี่ยเป็นออฟป้องกันการขังคุกนะครับผม และก็จีที่4นะครับบ้านเฮอริเคนต้องคำสาปนะที่นี้นะครับมีเตะมีเอฟเฟกต์กุหลาบแล้วก็มีกันวิกใช้ได้1ครั้งนะออฟเนี่ยเป็นออฟยกเลิกการเรียก เซตเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราจะมีโจมตีนะครับจาก อัญเชิญดอกไม้ของไอริสเนาะ อัญเชิญดอกไม้มีเตะมีขังคุก มีอะไรอีก มีบัตรเชิญนะครับ ก็น่าจะโจมตีเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าเซตนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
บอสซัมนะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เดี๋ยวเราไปดูบอสซัมก่อนนะบอสซัมนี่ มีหมวกโลซูเปอร์นะโอ้ออฟเส้นทางเปลวไฟด้วย4เปอร์นะครับมีกันวิกกันทาสีตกเมืองแล้วได้เงินคืนนะครับในออฟ
10
มีขังคุกมีกุหลาบมีล็อกเมืองกูล ว้าวโหดโหดเลยนะ มีกันวิกด้วยนะครับเดี๋ยวออฟนะ
10
จะเล่นแบบนี้ได้เนี่ย ต้องมี buff นะครับมี buff ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะเขาเนี่ยมี buff ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายถ้าเกิดไม่มี buff ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนจี้เนี่ย บ้านเฮอริเคนเนี่ยไปเป็นบัตรเชิญเพชรสีแดงอ่ะบัตรเชิญเพชรสีแดงก็จะมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมีการขังคุกแล้วก็มีเชิญ คือเซตมันจะลงตัวพอดีเลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้าง land ไปเลยเนาะปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
สไลด์ไหม ดูกันนะ <laughs> สไลด์6ช่องใช่ไหมปั๊บ ดูหน้าหลัง3ช่อง เชิญ ฮะไม่สไลด์เหรอ อ๋อนี่ดูก็ปีติดนะทุกคน โดนก็ปีติดถ้าเกิดเราทอยกับหลัง เราทอยกับหลังไหม เราทอยกับหลังเพื่อจะผ่านจุดสตาร์ทจะได้สร้าง3หลังได้นะครับ
12
แปนว่าไง
ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดนะ เราจะทอยชาร์จโล่นะครับชาร์จโล่เดี๋ยวเราจะทอย12นะครับ ลุ้นอัญเชิญ
Double 12
ปั๊บ เชิญไม่เข้านะ ดูหน้าหลัง3ช่อง สไลด์ สไลด์ลงหลุมดำแล้วกันเนาะปั๊บ อัญเชิญ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
โดนขโมยมาเบิ้ลนะ
ใช้การ์ดป้องกัน
ผมมากันหายไปนะ ตกเปลวไฟเขา ปั๊บเชิญ
ตาฉันแล้ว
โอ้ติดหมวก อ่ะไม่เดินหน้าถอยหลังนะ
Double 12
อัญเชิญ อัญเชิญหน่อย ฮึบเอ้ยอัญเชิญมานะครับ ปั๊บ ตกที่ดอกไม้บังคับจ่ายเงินนะเสียดายนะเราไม่มีขโมยการ์ดอ่ะ
เจ๋งอะ
ล็อกตัวไว้ก่อนลูกอึ๊บสไลด์สไลด์ สไลด์นะครับสไลด์ พาไปลงบินเลยนะปั๊บ ติดหมวกนะปั๊บอัญเชิญ ยอมไหมเนี่ย
เจ๋งอะ
ล้มละลายนะครับ เกือบทำให้เขาล้มละลายไม่ได้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก
มาลุ้นวินที่9กัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับ ไนกี้นะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไนกี้นี่มาใน หมวกชาร์จไทเทเนียม ต่อเลยฟ้าหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
สลับหลุมดำทีหนึ่งนะ มีป้องกันขโมยมาเบิ้ลด้วยจากแอมสเตอร์แบริเออร์ซูเปอร์ไดเมนชั่นนะ
12
ตัดการ์ด65โอ้ยังตึงเลยจ้า
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวก็ปีติดนะ
Double 12
ปีติดฝาไปแล้วนะครับ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
ปาดาบ ไม่สลับหลุมดำนะ ว้าวอย่างตึงเลยจ้า สลับหลุมดำไปทีนึงโอ้สลับช้าไปแล้วเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค 6
ถอยหกไปนะ ยังไง สลับหลุมดำไปทีนึง
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ปีติดนะ ไม่หยุดเลย
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างไม่หยุดเลยจ้า เหาะไปสร้างแลนด์มาร์กนะครับเดี๋ยวเราจะ เหาะไปสร้างแลนด์มาร์กก่อนฟาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
สไลด์ปะเนี่ย ฮะ ไม่สไลด์จ้า
Double 12
ลุ้นอัญเชิญนะครับลุ้นอัญเชิญลุ้นบัตรเชิญ ฟาบ หลุมดำว่าไงหลุมดำมานะครับสไลด์ปะเนี่ย ดูดลมไปทีนึงเมื่อกี้อัญเชิญเขาเสียโล่ไปชั้นหนึ่งนะ ชาร์จโล่นะครับเนี่ยชาร์จโล่นะ ฟาบ
ตาฉันแล้ว
โดกะปี้ก็ติดดีอยู่นะอ๋อไม่เดินหน้าถอยหลังทุกคน ทำไงดีนะ ทำไงจะเบิ้ลสี่ได้เบิ้ลสี่ลูกเบิ้ลสี่โอ้ยังดีที่เบิ้ลได้นะ
4
อัญเชิญ ฟาบ ใส่การ์ด
เจ๋งอะ
ยกเว้น ขังคุก เชิญมาก่อน ปั๊บบังคับจ่ายเงินนะ ล็อกตัว ขาย จ่ายค่าทางนะครับ ตังน่าจะ
เย้ ตาฉันแล้ว
ไม่พอจ่ายนะครับขายเมืองไปแล้วแต่เราจะ ถอยสี่กับหลัง
11
ถอยสี่กับหลังเอ้ยถอย11กับหลังแม่อัญเชิญไม่เนเทศนะถ้าเนเทศเราก็ไปลงหลุมดำกลับมาอัญเชิญได้อยู่ดีนะติดกุหลาบไปแล้ว
สุดยอด
ล็อกตัวไปแล้ว เย้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
เป็นไงทุกคนก็พอได้อยู่นะ
ยอดนักลงทุน
คือจี้เนี้ย ถ้าเกิดใครต้องการโดนก๊อปปี้พวกชาร์โดแล้วก็ขังคุกอ่ะ ผมว่าจี้นี้น่าจะตอบโจทย์เลยนะ ใช่ไหม ถ้าฝ่ายตรงข้ามสร้างเมืองเยอะๆเราก็มีโอกาสที่จะได้แลนด์มาร์คด้วยไง พอถึง turn เราก็ตกแลนด์มาร์คตัวเองโจมตีเลยนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิด ไม่มี buff ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายผมแนะนำว่าไปใช้บัตรเชิญเพชรสีแดงแทนที่เนี้ยบ้านเฮอริเคนต้องคำสาปมันจะมีเชิญมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็มีป้องกันการขังคุกแต่ว่ามันจะไม่มีเอฟเฟกต์กุหลาบนะ การ์ดเนี่ยไม่ต้องมีเอฟเฟกต์กุหลาบก็ได้นะ แต่ถ้ามีมันก็จะดีไง <laughs> เผื่อ เผื่อบางครั้งอ่ะถ้าติดกุหลาบฝ่ายตรงข้ามก็จะโจมตีเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครสนใจ ลูกแก้วแม็กม่าโล่ซูเปอร์ก็ไปจัดกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย